ถ่านไฟเก่ากับมือที่สามอะไรน่ากลัวกว่ากัน สำหรับผมนะครับมองว่าถ่านไฟเก่าคือคนที่เราเลิกกันไปแล้ว และพอมาเจอกันใหม่เนี่ยความรู้สึกเก่าๆมันไม่มีหรอกครับสำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้ว คนที่ผมเลิกไป เวลาเจอกันก็แค่คนรู้จัก ความรู้สึกเดิมๆแม้กระทั่งว่าอยากจะเข้าไปกอดไปอะไรเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันเหมือนกับคนที่เคยรู้จักแค่นั้นเองนะครับ แต่สำหรับมือที่สามมือที่สามคือของใหม่ที่เข้ามาใหม่ อันนี้เนี่ยมันน่ากลัวนะครับ เพราะว่ามนุษย์ผู้ชายมนุษย์ตัวผู้เนี่ยนะครับ อะไรที่มันเป็นกลิ่นใหม่ ๆ เนี่ยมันรู้สึกปึงปัง มันรู้สึกอยากจะเข้าไปใกล้คลุกคลีนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มือที่สามน่ากลัว